With K B B L. Good morning วันนี้เรามาที่มหามหกรรมวิชาการโรงพยาบาลยะลานะครับแปวแววแววไม่ใช่ฮะ คือตอนนี้เรานัดกันจุดนัดพบที่ สอง นะครับ ซึ่งอยู่ที่ศูนย์เยาวชนยะลาหรือว่า Youth Center นั่นเองนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังรอ รอ รอสมาชิกที่เหลือ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าสมาชิกที่เหลือคือใคร เฮ้ย ถ่ายไปถ่ายมาเห็นรถกอล์ฟอยู่ทางนู่น ใครใช้รถกอล์ฟเอ่ย
ภาษาอังกฤษเรียกว่า คาก็
Golf golf car เปียว
อะไรของอาจารย์
นี่คือสมาชิกที่ไม่ได้นัดไว้ และมีใครอีก ไอ้พวกนี้มันจะมาตอนนี้เวลาหกครึ่งแล้วครับ Same problem. We're waiting for other members at the youth center here. ปัญหาเดิมอีกแล้ว คือนัด นัดพบแต่ไม่พบ ตอนนี้โทรหารันอยู่ฮะ เกี้ย
ยอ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  ศูนย์ศูนย์ เอ่อไอ้ก็
ว่า
ไปบ้านมันเลย
สมาชิกของเราในวันนี้น้อยลงนะครับ ข้างหน้าสุดนู่นคือมูอาสครับ ซี่ฮะ ทำดีครับต่วนครับ ยาดีลันครับ and then เราปิดท้ายด้วย และครับ and myself ก็ตอนนี้เรากำลังจะไปเช็คดูว่าอามานจะไปหรือเปล่า จะแวะไปที่บ้านแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้ไปบ้านกี้ เห็นบอกว่าจะไปจะไปแล้วก็ไม่ไป เห็นบ้านปิดเงียบฮะ so I just don't know. So now let's go and check if Aman is uh, at home or not, and then if he he wants to join us or not. นี่เรามาถึงวิทยาลัยสารพัดช่างแล้วนะครับ ซึ่งภาษาอังกฤษเขาเรียกว่ายะลา Polytechnic College Polytechnic Polytechnic ก็คือเอ่อวิทยาลัยหรือว่าในทางสายอาชีพนะครับแบบเทคนิคคล้ายๆเทคนิคแต่ว่ามันสารพัดช่างมันมันเอ่อชีวะอะไรพวกเนี้ยเออจริงไม่ใช่อะไรนะอาชีวะอะไรเงี้ยคล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับนั่นคือ Polytechnic Polytechnic ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์พัฒนาชุมชนนะครับ หรือว่า Community Development Learning Center อยู่แถวแถวหลังแฟลตตำรวจนะครับ ซึ่งวันสี่วันก่อนได้เข้ามาตรงนี้แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่า เฮ้ยเนี่ยมันมีทางขี่จักรยานอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณพี่โก้นะครับ ขออนุญาตพี่โก้นะครับ และตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปอยู่ตรงตรงนี้ฮะ เดี๋ยวเราจะไปที่อ๋อนี่ไงหอคอย
บ้าน บ้านคนชรานะ
หอคอยตรงนั้น
บ้านคนชรา
ไม่ใจ
เหนื่อยจังเลย
นั่นหอคอยอยู่นั้น
ขึ้นได้ไหมอะ
ได้ได้ บอกเขาแล้ว
ให้มันหนักเลยวะ
ตอนนี้เราหยุดพักวอร์มสักครู่หนึ่งเผื่อว่า เดี๋ยวใครจะ
เป็นปากคิว
เป็นตะคริว ตะคริว ตะคริวภาษาอังกฤษเรียกว่า
จะคิว
มังเงกนี่ ตะคริวภาษาอังกฤษเรียกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอ่อ cramp cramp ก็คือสมมติจะบอกเฮ้ย I got cramp I got cramp คือเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตะคริวกินแล้วตะคริวตะคริวกินแล้วอะไรเงี้ย
ตาตาคิว
กิน คิว
I got cramp
แปลว่า
ตะคริว
ตาไอคิวคิว หมา
แมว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 
นี่ครับจะสอนวิธีการวอร์มร่างกายนะครับ
อันนี้ของจี้ของเจีย ของจี้ไม่ใช่ของเจือ
ยินแดง
ไม่ใช่ไทยเก๊กไทยก๊ก
เรือเรือบ้าง
ตอนนี้เรากำลัง หาเส้นทางขี่จักรยานอยู่นะครับ หลงมานิดนึง จริงๆแล้วเนี่ย เขาบอกแล้วว่าให้ไปทางหอคอย แต่ว่าคิดว่ามันต้องมาตรง ก็ไม่ใช่ฮะ ต้องหาหอคอยเจอแล้วตรงผ่านไปที่หอคอย แล้วก็จะเข้าสวนยางไป ก็จะไปอยู่รอบๆนู่นเลยฮะ แต่ทางลงตรงเนี้ยเนินตรงเนี้ย it's kind of hill สูงดีฮะตอนลงเนี่ยโอ้โห สนุกมาก
พอขึ้นมาถึงก็กลับหอบเลย
หอคอย หอคอยตรงนี้เหรอวะ หอคอยนี้วะอ่าใช่แล้ว
ต้องยืมออกซิเจน
Okay, so we go this way. So we go this way.
เหนื่อยมาก ยืมออกซิเจนหน่อยลั่นก่อน
เดินขึ้นมาสิ ไม่ต้องมองสิ จะมองอะไร เดินขึ้นมาธรรมดา ไม่มีอะไรที
เดี๋ยวหาย
แปลกครับว่าเด็กเนี่ย เด็กจะกลัวหมา เอาอะไร เขาบอกว่าเมื่อกี้ผ่านไปหอคอยมาแล้วก็ให้ผ่าน มันจะเข้าไปสวนยางอ่ะ แต่ดูทางแล้ว
สวนยางตรงไหนวะ
ไปปะ นี่ไง ถ้าไม่ทางนี้ก็ทางเนี้ย แต่ทางนี้ดู น่าไปว่ะ น่าผจญภัยมากเลยฮะ แต่แค่หวังว่าเราน่าจะมาถูกทางแค่นั้นเอง เดี๋ยวดูดูต้นทางนี่ว่าไปได้ไหม โอเคไหม ว้าว My gosh, this is so amazing. This is amazing. เฮ้ย ไปได้ไปได้ไปได้ น่าจะเป็นทางนี้แหละที่เขาบอก
ลั่นว่าสวย
ไป ไป
ร้านให้กูถือวะนะ
เอามีดมาทำอะไร
เอามากรีดยางจัน
มาแกะ
และในที่สุดเราก็ตัดสินใจเข้ามานะครับ นี่คืออยู่ในป่าจริงๆอ่ะ สุดยอดมาก ในยะลาเราเข้าป่ากันครับ เขาว่าป่าที่นี่เนี่ยสมบูรณ์ฮะ คือจะมีสัตว์อะไรหลายๆอย่าง รู้สึกเหมือนเห็นตัวอะไรอยู่ข้างบนครับเมื่อกี้ โอ้ตรงนี้สวยมาก gorgeous gorgeous นี่คือสวยมาก เอ๊ะแต่ไม่แน่ใจว่าข้างบนนี้จะมีทางหรือเปล่า ทางสวยมากครับ และนี่ก็คืออย่างที่ เจ้าหน้าที่บอกมานะพี่โก้บอกมาว่าเนี่ยเขาใช้ทางนี้เนี่ยขี่จักรยานเลยนะครับ คือเอาไว้ฝึก เอาไว้ซ้อมเป็นเหมือนเป็นทางวิบากอะไรเงี้ย ซึ่งเอ๊ะ แสดงว่าวันนี้เรามาเดินป่ากันด้วย ดูเหมือนจะเป็นเส้นทาง
เป็นทางแปลกๆนะครับ
แปลกๆครับ หาไปหามาใช่ แต่แต่ใช่แหละมันเป็นเส้นทาง ก็อย่างที่เขาบอกว่าเขาเอาไว้ ซ้อม อ ขี่จักรยานวิบาก โอ้โห วิบากจริงๆฮะ เท่าที่ข้อมูลได้บอกมา งั้นไปทางนี้นะไม่ขึ้นหรอ
ยุงโคตรเยอะเลยที่ไอฟี
ไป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 ว่า adventure จริงๆฮะ This is a real adventure at least as far as I experienced. อ๋อ นี่อ๋อออกแล้ว นี่ออกแล้ว นิดเดียวเอง
อ้าว เอาใหม่รอบนึงไง
ไม่ มันออกแล้ว อันนี้ออกแล้วล่ะ
เอาใหม่อีกรอบนึงอีกรอบนึง
เดี๋ยวออกไปพักนอกก่อน Oh my god.
<laughs> จนจนกิ่งไม้เลยเมื่อกี้ เย้ไปไหนวะ
อ๋อ มันวนมาอย่างนี้
เออแล้วเมื่อกี้ก็เลี้ยวแต่ทางซ้ายอย่างเดียว
ให้เราตัดสินใจที่จะกลับขึ้นไปใหม่นะครับ เข้าไปตามทางดูซิว่ามันจะวิบาก ขนาดไหน นะครับ ฮะ มีแล้วไงเมื่อกี้ มันขึ้นทางเดิมเปล่าวะ
โอ้ยลงได้เว้ย
And this is a real adventure. และนี่คือการ adventure อย่าง อย่างที่สุดอ่ะโอ้ ไปไหนไปไหนยังนี่ Be careful, be careful, be careful. Focus, focus.
เอาใหม่จ้าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลอยลอยลอย
เหี้ยขี้แตกเหรอ
ระวังคำพูดด้วยขี้เกียจเซ็นเซอร์
เอาดูมาอะไรวะนี่
เดี๋ยวจะไปทางนู้นต่อครับแล้วก็ไปทางเดิมฮะ
ร้อยแม่ปลี
อันนี้เราวนมาเป็นทางเดิมนะครับ วนมารอบหนึ่งละ
จานเชื่อไหมเมื่อกี้ ผมอยากจะล้มมากเลย
อยากจะล้มแล้วมันไม่ล้ม
เสือกไปเลี้ยวตรงนั้นมันก็เลยไม่ล้ม
อ๋อ หินเหลืออะไรวะ ไม่ใช่หินเนาะ
แต่ไม่เป็นไรสาวดูเยอะ
ดีนะไม่ดู ยัลละ Come on, come down,
วิ่งมาเลย
come down.
ล้มแน่ตัวมึง
เฮ้ยภาพสวยอ่ะภาพสวยภาพสวย
เฮีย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  ว้า
อันนี้คือ mountain bike นะครับ แต่นี่คือจักรยานพับได้ครับ พับได้
พับได้
อาร์ลงมาดิ
จานพับได้ก็ตายได้จาน
Come on เฮ้ยเร็ว
เฮียขนาดกูอยู่ในนี่ยังเข่า ไอ้แหละสงสัยโดนอะไรบ้างวะ ไม่หรอก
แล้วก็วนแถวนั้นแหละ โอ้ย
ดีได้เก่ง
อันนี้เวอร์นะอันนี้เวอร์นะ
กิ่งเล่นๆอย่างเงี้ย
นั่นเลยที่เราก็จับภาพได้ครับ
จุดเกิดเหตุครับจุดเกิดเหตุจุดเกิดเหตุ
จักรยานพับได้พับได้จริงๆด้วย
ไอ้ทั้งรถทั้งคนพับได้อะ จักรยานพับแต่คอคนพับ
เมื่อกี้กิ้งจานมาครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลงไปเลย เดี๋ยวค่อยล้างแต่เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยล้างแต่เดี๋ยว
บอกว่าโดนเรานี่
นี่เราก็วนออกจากทางเดิมนะฮะ ทางขี่สนุกมากครับ แต่ตอนนี้แพดเดิลของจักรยานพังไปแล้วดูดิ โห หาเรื่องเสียตังค์อีกแล้ว ต้องเปลี่ยนใหม่เลย
เดี๋ยวลองดูก่อน
หล่น
ไม่ถึงยัน โอ้ย
ยังกันลิงอ่ะ
เร็ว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  จานจะดูอะไรไหมจาน
ได้เว้ย แล้วไป
กดแล้วกดแล้ว เห็นไหม ถ้ากูอยู่แบบนี้เห็นไหม เห็นไหมแค่เห็นมือกูก็พอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเออเออ
ดูความเลวของมัน
เออเหลือ
แม่ลื่น
โอ้โหลื่น
กลัว
เดี๋ยว
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว
ไม่เห็นไม่เห็น
ตอนมึงทำแป้วแววแววแววนี่ก่อน ยังไม่ รถเหรอ คนคนสัตว์คน
มันต้องไปตรงๆใช่ป่ะ เอ้ยสวย เอา
เบลอใช่ไหม
เอาอีกจานเอาอีก
เอาอีกจ้าเอาอีก
เอาอีกอัน
มันต้องไปเร็วๆอ่ะ
ดูหน้าตาจริงจังมากเลย
เอ้ย yes
ทุยไม่น้ำลายเต็มปากเลย yes น้ำลายกระฉูดเลย นี่คือผู้ที่พ่ายแพ้จากการขึ้น ขึ้นหินมะพร้าวนะครับ
หิมพานต์
กูถ่ายเองปะโอ้ยครับคนพ่ายแพ้นะครับนั่นนะครับใส่เสื้อสีฟ้านะครับ
แกกดแล้วเหรอ กดแล้ว
ชื่อว่าฮัมดียานยานะครับ
เออลืมกดว่ะ
เขาเป็นคน
กดแล้วจานกดแล้ว จานไปตั้งถ่ายจาน
เขาเป็นคนที่โอ้โห ไปไหนแล้ววะ อยู่ด้านหลังล่ะ
จาน
ถอดรองเท้าแล้วขึ้น ต้องต้องเร็วต้องเทคตัวเร็วต้องเทคตัวแรงๆ
เออเอาตัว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 
จ้าจ้าแต่ผมช่วยดีเอ็มจ้า จ้าจ้าผมช่วยดี
ข้ามไป
เร็ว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 ครับดูแล้ว
เข้าวิดีโอเว้ย
เอ้ยยากไม่ขึ้นจ้า
ไม่จะต้องตัดคลิป
ฮะ
ยากไหม
ผมก่อน
ไม่ยาก
บอทอีดิท
ตายทำไม เท่จะตาย
บอทอีดิท
นี่คือการสร้างประวัติศาสตร์เว้ย
เออเอาจานเอา
อ๋อเหรอขึ้นอีกเร็วเร็วเร็วกว่านั้นอีกไปเทคตัวตั้งแต่ศูนย์เยาวชนเลย
แล้วเดี๋ยวกูช่วย
เหนื่อยก่อนเลยกัน
ด้านล่างมีหิน
ไม่มึงแบบมึงต้องแบบ ดูครับคนขึ้นครับโอ้โห ต้องขึ้นครับต้องขึ้นครับ ไม่ทันลงสัตว์
ไอ้ตีเท่าไหร่แล้วหนูวะ
ทำไมแบบนี้มันขึ้นไม่ได้
เก้า
เก้าโมง
นาทีเจ็ดนาที
ไม่ลองลอง กินจานนะของเนี่ย
เออสบายว่ะ
จะถ่ายทำไม
กินข้าวไง
คือ
เอาละเร็ว
งานแค่ไหนก็ผ่าน
จะได้มีประวัติศาสตร์คู่กับมูอาส
คือกับโบตัวจะดีเลย
ไม่ต้องไม่ต้อง ต้องคลานขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โห
โอเคเลย next next
ต่อไปต่อไป
โอ้ต้องกะระยะด้วยเวย
ฟิสิกส์เคมี กาลีไงล่ะกาลี
เร็วดิ come on come on
ลบปอเลย แบบมั่นใจ
วิ่งเร็วๆอ่ะ
บอกเลย
เร็วๆ เดี๋ยวได้แผลเพิ่มเดี๋ยว
ปาเรสโก
เออ นี่มันแสดงว่าเทคตัวแบบว่า น้ำหนักดี ลัดเร็วไม่ต้องจักรยาน จะขี่จักรยานขึ้นมาวันนี้เหรอ
โอ้โหมึงโคตรเท่ว่ะ จังกินเหรอ กินเหรอเต้เต้
อืม ทางนู้น
พอจังลอง
อันนี้ลำบาก
ลองทำปาฏิหาริย์ดู
ปาฏิหาริย์เออเดี๋ยวดูปาฏิหาริย์
เอ้ยพวกมึงก็ให้มาช่วยจับแอ่
ดูปาฏิหาริย์
ขึ้นนะ มึงมาจับแอ่
ดูปาฏิหาริย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้อง ให้เพื่อนนอนอยู่แอ่
ขอทำแปลกออกไปในสามโลก
เฮ้ยจะยามฟังไม่จ่ายเว้ย ก็ให้มันจับเดี๋ยวยืนบ้าอยู่ โอ้โห นิ่มๆสบายๆ
ได้ไหมนะ
อ๋อเจ็บ
ง่ายๆสบายจับ คนฉลาดทำไงก็ฉลาด
กาแจ้นี่กาแจ้นี่
มึงด้วยถ้า
นี่กาแจ้นี่
เป็นรถกูนี่ขึ้นสบายสบาย
นี่กาแจ้นี่
ไม่ลั่นคนฉลาดทำไง
ในที่สุดก็ขึ้นได้แล้ว อ่าโอเคที่นี่ลงลงลงไป
ว้าว
ไปกลับละกลับละ
เท่ว่ะ
ไปไหนอ่ะ
ไปตัวไม่มีใครจับเนี่ย
กินข้าวกันดิ กินข้าวกันดิ
บอกแล้วแปลกกว่าใครในสาม
รีบไปไหนอ่ะ โอ้ย
เอ้ยโก้
เอ้ย เอ้ยโอเคโอเค
กาแจ้นี่กาแจ้
อะไรคือการเจจาน
ถั่ว
เอ้ยเงินกูห้าบาทตรงนั้นอันนึงแชร์
เขาเรียกอะไรวะ กาเชกาเชห่อ
โอเค
กาเช
ค่าแชร์ เสื้อคำเอ้ยงั้นเงินกูห้าบาทนั้นถือไปทีนี่แหละด้านหลังมึงอ่ะ เดี๋ยวเล็บแค่ไหนมีเงินยี่สิบห้าบาทสุดท้าย
พูดอังกฤษสุดยอดกับครูพี่บังแอล ดับเบิลยู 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 ดอท เค พี บี แอล ดอท เว็บ ดอท คอม.